สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะพาบ้านอาจารย์หินอาจารย์หินเนาะ
อาจารย์ ហ៊ីង
อาจาร ย์หินอันนี้มีชื่อเสียงครูหินหรือครูหินมีชื่อเสียงมากที่ประเทศกัมพูชานะครับจะเป็นทำด้านเสน่ห์ใช่ไหมคือ Black Magic
Yeah.
เสน่ห์ have the family have the broken
Yeah, for
from home have the can close nut อาจารย์หินเดี๋ยวตามผมมาครับท่านผู้ชม นะครับอันนี้พาไปหาอาจารย์หิน นะครับอาจารย์หินก็จะเก่งมากเลยด้านเสน่ห์
เจ๊เป็นการมาติใจ
อาจารย์หินนะครับ
เป็นการทอง
นะครับ A Black Magic Thailand ยินดีมากเลยครับเดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับ
อุ้ย กา
ว่าอาจารย์สามารถทำอะไรได้มั่งครับ
โอ้
อันนี้กัมพูชา
យ៉ាកម្ពុជា
ชโมเอ็กชโมอาจารย์ออกสบายออก
เป็นการทอง ปูด
ហ៊ីង កាត់ឈ្មោះហ៊ីង ហ៊ីណាំ ហ៊ីង
หินอาจารย์หินอาจารย์หิน อาจารย์หินก็จะเก่งมากๆเลยทำเสน่ห์ make อาถรรพ์ make เสน่ห์
Yeah.
สริกากระจงอาถรรพ์ตะกุสกา
ដាក់ កថាដាក់កសែង អី Yeah.
กา คาถา แต่สแกอาจารย์ก็จะเก่งมากนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็มีความยินดีตอนนี้เป็นเวลาสักเที่ยงครึ่งนะครับที่ได้มาหาอาจารย์ร้อนมาก ตอนนี้อาจารย์กำลังจะขออาจารย์ใหญ่นะฮะตอนนี้ จะทำเสน่ห์ทำอะไรให้ นะครับ กับคนที่มานะครับ อาจารย์หินก็จะเก่งมากเลย นะครับ
យថាមហាបរិវរាតាំងកលែងតែកណាសច្ចតិកតិហានាចានាចតរោខ្ញុំយល់ទៅខាងព្រៀងគុណគុណធាប្រសំទូចងចាងរងស៊ីបានទៅណាទីចូលចិត្តគឺថាយ៉ាងណាប្រកបការឆ្លាតបាន
ตอนนี้มีคนมาทำนะฮะ
អស់អី
Yes
អូចង់
yeah ตอนนี้มีคนเขมรมาทำนะครับ แล้วก็ให้อาจารย์ทำ
អូអញ្ចឹង ខ្ញុំ គ្រូផ្លុំឲ្យអា រឿងដូចតែ
វា
โชว์นะครับ
ខ្ញុំ រត់មករត់អីដែរដាក់ឲ្យតិចមក
អា ចូលនេះ
โอเค
បាទរត់មករត់អី
นะฮะโชว์
រកស៊ី អីណា
เดี๋ยวว่าจะให้ดูอาจารย์ทำนะครับ
គេចូលចិត្ត ឲ្យភ្ញៀវ ចូលចិត្ត ចូល អីគ្រូ ហើយ ធ្វើតិចមក
អីគេចង់គឺ
បាទខានមកយូរហើយ
อาจารย์หินก็จะทำนะครับ ตอนนี้เริ่มทำเป็นมนต์ดำนะครับ เป็นเสน่ห์สริกา
ไปเองแต่เนาะ តែខ្ញុំអត់ថតទេ ថតធ្វើអី
មកក៏យើងស្លាប់
ខាងអស់គេគួរថត
It's the good luck. It's the tell about good luck is like this.
Yeah, good luck.
You have the big problem. You everybody is come make the Achan is Achan Hin is very clever the black magic. อาจารย์หินก็ is how long very expensive of อาจารย์ how long
អូ យូរហើយគ្រូយូរហើយ
បាទ
experience how long
បាទ
25
25 years old.
อันนี้คือมีประสบการณ์ 25 ปีนะครับกับ
កាន់រូប គ្រួសារយើង 25ឆ្នាំ
ที่จากประสบการณ์ อาจารย์เรียนปริญญาพนมภูเลน
Yeah, ភ្នំ គូលែន គ្រូធំភ្នំ គូលែន
เรียนที่พนมภูเลนนะฮะ ครูทมครูใหญ่ก็อยู่ที่พนมภูเลนนะครับ แล้วก็เป็นปีวิชาเสน่ห์
25 years old.
กับการดูดวงนะครับ อันนี้ก็คืออาสนะของอาจารย์นะครับ
ដៃ សី អភិនេត នំ
ที่เห็นนะครับอาสนะ
គូលេន
โชยุ จะเป็นสาย อันนี้จะเป็น black magic เลยนะครับ แต่ว่าเป็นวิชาที่เรียนมาจากพนมกุเลนนะครับ
ថតតាម ថតទុក
The someone have problem is a family. I want to อาจารย์ can the make it the husband can come is the family is good.
Yeah.
คนที่มีปัญหาครอบครัวอาจารย์ก็จะช่วยนะครับ ก็จะเรียกกลับ
អានោះ ឆ្នាំ ដង
เรียกแฟนกลับมาก็ได้นะครับ
ដោះ
ครับผม วันนี้ A Black Magic ยินดีมากเลยที่ได้มาที่จังหวัดเสียมเรียบนะครับ ตอนนี้เราได้มากับมาหาอาจารย์นะครับซกสบายเจเต้อาจารย์ซกสบายบาส
សុខសប្បាយ
ซกสบายอาจารย์ก็จะเก่งมากเลยอาจารย์อินนะครับ
បាទ
ให้ท่านดู อาจารย์ก็สวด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 คาถา
ស្រួល
สวด
សុខសប្បាយ
สวดซกสบายอ่ะสวดสวด
អឺ សុខសប្បាយ
អាលោកគ្រូសុខសប្បាយ
អឺសុខសប្បាយ
សុខសប្បាយ
สวดสวดอาจารย์ can pray the Buddha have example is tell about the people are from around the world. Talk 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 เดี๋ยว
អឺ
pray นะโมตัสสะภะคะวะโตคาถา
ពេល
រឿងចេះ
គេមកមើលមកអីចឹងអាចសួរនាំលោកគ្រូអីគ្រូអាចប្រាប់អីចឹងណា
បាទ
បាទ
ណែថាមកចង់មើលរឿងអីចេះ តាមមើល ឲ្យ ហើយក៏ចាំ លោកបាទ
ចង់ មើលរឿង អីតាមមើល ឲ្យ
ใครที่มีปัญหาอาจารย์ก็ช่วยสวดนะครับอาจารย์มุกสาริกาอาจารย์มุก เมียนโรยเจริญเจริญเมียนคาถาเสน่ห์ทมทมเสน่ห์อาจารย์ก็จะช่วยนะฮะให้มีเสน่ห์อยู่ในตัวเองนะครับ
ហ្នឹង អ
อันนี้พี่ก็ชื่อพี่ชโมเอ๊ะพี่อะไรพี่แว่นพี่แว่นก็จะพาเรามานะครับ อาจารย์ก็จะเก่งมากเลย เป็นที่นิยมของคน
ចុះ អាឋាន with like this no
อ๋อใช้หลักดิสอาถรรพ์ละจารย์ที่มุกจานที่หน้านะครับ แล้วก็เป็นให้คนเสน่ห์มีเสน่ห์มีอาถรรพ์ที่อยู่ในตัวอ๋อคุณเจริญเจริญครับอาจารย์อ๋อคุณเลยไฮ bye bye.